เปลี่ยว
เอาละครับผู้ฟังครับอย่างที่บอกผู้ฟังไว้เมื่อช่วงที่แล้วว่าวันนี้เรามีโฟนอินพูดคุยจากสามหนุ่ม เดอะสตาร์เก้านั่นเองนะฮะหนุ่มดิวหนุ่มบูนแล้วก็หนุ่มคริสนั่นเองนะครับผู้ฟังครับตอนนี้อยู่ในสายกับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาทักทายกันสักนิดนึงดีกว่าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับปูนครับ
คริสครับอยู่ครับ
ครับผมสามท่านสบายดีไหมฮะช่วงนี้
ครับแต่ว่าอากาศค่อนข้างไม่ดีนะตอนนี้
อ่า
ฝนตกครับผมที่นู่นฝนตกหรือเปล่าครับ
อากาศมาก
อ่ายังไม่ตกนะฮะแต่ครึมๆนิดนึงเดี๋ยวก็คงจะมาแล้วแหละ
ครับครับผม
ครับผม
ครับผมเป็นยังไงบ้างช่วงนี้
ไปดีครับ
ไปดีครับ
สบายดีนะฮะก็
นี่ก็มีโปรโมทเพลงครับของทั้งแปดคนเลยฮะ
ใช่
ครับผม
อ่าซิงเกิลแรกในชีวิตกันเลยทีเดียว
ใช่แล้ว
ใช่ใช่
ครับผมใครร้องเพลงอะไรกันบ้าง
ครับ ครับเพลงของบูนชื่อว่าภาพที่ดูดีกว่าเดิมครับ
อ่า
ครับเพลงของคริสชื่อเพลงเนียนครับ
เพลงของดิวชื่อเพลงว่าเหนือเหตุผลครับ
ครับผมก็กระแสตอบรับเป็นไงบ้างครับสำหรับแต่ละคน
ครับก็ก็ดีนะครับเพราะว่าเวลาที่เราออกไปตามงานอะไรเงี้ยก็จะมีคนร้องตามได้ครับก็รู้สึกดีใจมากเลยครับ
ใช่ ใช่แล้ว
ครับ
ครับผมทีนี้ถามถึงแต่ละคนก่อนเลยอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้ชอบร้องเพลงฮะ
เอ่อสำหรับคริสนะครับก็จริงๆก็ชอบร้องเพลงมาตั้งแต่ประมาณแปดเก้าขวบแล้วครับ
อ่า
แบบ เวลาว่างๆก็จะร้องเพลงตลอดก็เลยก็เลยอยากมาด้านนี้อะครับอยากมาด้านร้องเพลงครับ
ครับผม
ครับผมส่วนของบูนนะครับก็คือเริ่มจากชอบฟังเพลงก่อนครับแล้วก็ ไม่รู้เพราะอะไรอยู่ๆก็ ไปเรียนร้องเพลงครับ
อ่า
แล้วก็แล้วก็ค่อยๆฝึกมาเรื่อยๆครับก็เริ่มเรียนร้องเพลงครั้งแรกอายุสิบเก้าครับ
ครับผม
ก่อนหน้านั้นคือเราก็ได้มีดูแบบรายการเดอะสตาร์อะไรเงี้ยฮะแล้วก็รู้สึกว่า
อ่า
เออเราอยากมาลองดูเพราะตั้งแต่เราเริ่มเรียนร้องเพลงก็คุณแม่ก็บอกเออก็ร้องดีขึ้นนะอะไรเงี้ยก็เลยอยากมาลองลองประกวดดูก็เลยได้มาเนี่ยครับ
ครับผม
ครับส่วนผมครับผมผมเป็นคนชอบเล่นดนตรีครับ
อ่า
ดิวนะครับ ครับผมส่วนดิวดิวชอบเล่นดนตรีครับแล้วก็
ครับ
อ่าก็เลยฝึก ร้องเพลงมาเรื่อยๆก็เลยชอบร้องดนตรีครับผม
ครับผมดิวเองก็มีโอกาสได้ถ่ายคลิปลง YouTube ลงโซเชียลแคมบ้างหลายคลิปกันเลยทีเดียว
ใช่แล้วครับ
มีโอกาสได้ติดตามอยู่เหมือนกันนะฮะ
ครับ
ครับผมก็แต่ละคนมีอะไรเป็นแรงบันดาลใจอะไรโดนใจให้ตัดสินใจมาบ้าน The Star มาประกวด The Star
อยากทำตามความฝันครับ
อ่าหนุ่มบูนเองเนี่ยมาหลายปีกันเลยทีเดียวมาปีไหนบ้าง
มาปีเจ็ดครับปีแปดแล้วก็ปีนี้ปีเก้าครับมาสามครั้งแล้วฮะ
อ่า
ปีสิบมาไหมเอาไม่ต้องมา
ครับผม หลัง
มาไม่ได้แล้วปีสิบ
แล้ว
<laughs> นะครับผม
แต่อยากเชิญชวนให้ทุกๆคนนะไปไปฝึกร้องเพลงฝึกเต้นแล้วก็มาปีสิบกันนะครับเยอะๆเลย
ใช่ครับ
อ่าทีนี้ ถามถึงแต่ละคนกันบ้างเคยฝันไว้ไหมเคยนึกไว้ไหมว่าเราจะมาถึงอ่าตอนแปดคนเดอะสตาร์มาไกลถึงขนาดนี้
อืม เคยแค่ฝันครับไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นจริงครับ
อ่าวันนี้เป็นจริงเรียบร้อยแล้วมีซิงเกิลแรก
ใช่ครับ
เราแค่เคยดูในทีวีแล้วก็แบบว่าดูเฮ้ยคนนี้เก่งเนาะคนนี้ร้องเพลงเพราะจังแต่ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งเราจะไปอยู่ในนั้นได้ยืนอยู่บนเวทีอะไรเงี้ยครับ
ใช่
ความรู้สึกเป็นไงบ้าง
รู้สึกดีใจมากๆเลยครับ
ใช่ครับ
ตื้นตันมากตอนที่รู้ว่าได้มาติดเป็นแปดคนครับ
ครับ
อ่า
รู้สึกภูมิใจฮะแล้วตอนที่ประกาศว่าได้เป็นแปดคนก็ร้องไห้เลยครับ
ใช่ครับ
ดีใจมากครับ
ถึงกับร้องไห้ ต้องบอกว่ามันเป็นความรู้สึกที่กั้นน้ำตาไม่อยู่จริงๆเนาะ
ครับเกิดมาก็ไม่เคยดีใจเราร้องไห้ครับนี่
ครับ
อ่า
ก็เป็นเรียกว่าครั้งแรกๆได้เลยครับ
ครับผมตอนนี้มีซิงเกิลแรกในชีวิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วของแต่ละคนถามถึงการทำงานนิดนึงยากง่ายยังไงบ้างกับการทำเพลง
ครับ ครับอ่าก็ยากที่ตรงที่ว่ามัน เป็นเรามันคือเพลงแรกของเราเราต้องทำให้ดีครับแล้วและอีกอย่าง ผมเราร้องเพลงคนอื่นอ่ะเราเราก็ไม่ได้แบบอินอะไรกับมันเท่าไหร่แต่พอร้องเป็นเพลงของเราเองอ่ะเหมือนเราต้องร้องเป็นตัวเราเองครับ
อ่า ครับ
ครับผมมันค่อนข้างยากตรงนี้ครับ
ครับผม
ก็เอ่อเวลาที่เราอยู่ในห้องอัดอะไรเนี่ยฮะก็จะเป็นห้องสี่เหลี่ยมแล้วก็อยู่กับ อยู่กับในห้องอยู่กับพี่โปรดิวเซอร์ก็ค่อนข้างแบบ
สร้าง feel ยากเนอะ
อ่าค่อนข้างสร้าง
ใช่
feel ยากนิดนึงแล้วก็เราก็ต้องแบบเหมือนตั้งใจร้องออกมาให้ดีแล้วพี่โปรดิวเซอร์ก็เหมือนช่วยบิวแบบบอกว่าเนี่ยต้องเนื้อหาประมาณนี้เราร้องยังไงคุยกันอะไรเงี้ยครับก็เลยได้เพลงออกมาตามที่เห็นนะ
อ่า
เราต้องตั้งใจจริงๆเพราะว่าเขาจะเอาตรงนี้มาให้คนทั่วประเทศฟังครับ
ครับผม
ครับผมทีนี้เนี่ยถามถึงความหมายของเพลงในแต่ละคนเลยฮะ
บุญเลยนะครับ
ครับของบูนะครับก็เหมือนกับเป็นคนที่มีชีวิตเหงาๆไปวันๆครับแต่ว่าวันหนึ่ง มีคนเข้ามาในชีวิตเราแล้วก็
อ่า
เหมือนมาเติมเต็มชีวิตเราอะฮะแล้วก็ทำให้เรามีความสุขมากแบบรู้สึกเฮ้ยคนนี้ใช่เลยอะไรเงี้ยครับรู้สึกขอบคุณเขาที่ เรามีคนนี้เข้ามาในชีวิตเราแล้วอะไรเงี้ยครับ
ครับผมก็เลยทำให้ตัวเองเนี่ยกลายเป็นภาพที่ดูดีกว่าเดิมใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับผม
ครับของคริสก็ เนื้อหาประมาณว่าอยากรักผู้หญิงคนหนึ่งอยากอยู่ใกล้เขาอยากมอบความสุขอยากจะดูแลเขาแต่ก็แค่ทำได้แค่แอบเนียนๆไปเรื่อยๆครับแต่ว่าแค่นั้นเราก็มีความสุขมากแล้วครับ
อ่าครับผม
ครับของดิวครับก็เนื้อหาเพลงก็เหมือนเป็นผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งที่แอบรักคนที่สูงส่งกว่าครับ
ครับผม
ครับ
ก็นอกจาก
แต่ละคนก็จะมีสไตล์เพลงไม่เหมือนกันครับของพี่บูนก็จะเป็นแบบป๊อปเนาะของของคริสก็เป็นแบบป๊อปเหมือนกัน
อะคูสติกป๊อปป๊อปอะคูสติก
อะคูสติกป๊อป
ครับผม
อ่าส่วนผมก็จะเป็นป๊อปร็อกครับผม
ครับ
ครับผมสำหรับหนุ่มดิวนอกจากได้ร้องหนึ่งผลงานเพลงในอัลบั้ม The Star แล้วยังได้ร้องเพลงประกอบละครด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
ชื่อเพลงว่า
ชื่อเพลงว่าหน้าที่หรือหัวใจครับ
ครับผมประกอบละครเรื่องหัวใจเรือพ่วง
ช่องห้านะครับ
อ่า
วันพุธพฤหัส
วันพุธพฤหัสนะครับผมก็อย่าลืมฝากติดตามละครเรื่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับก็จะได้
ใช่
ฟังเพลงผมทุกวันเลยทุกอาทิตย์เลยครับ
ครับผมทีนี้ถามถึงตัว เอ็ม วี บ้างตอนนี้มีแผนๆไว้ว่าจะทำหรือเปล่า
ครับ เอ็ม วี ก็มีออกไปแค่สี่คนครับตอนนี้มีปล่อยไปสี่คนเป็นอ้นตั้มดีแล้วก็เชอรีนครับแต่ว่าอีกสี่คนก็เดี๋ยวจะตามมาเรื่อยๆครับผม
ที่เหลือก็รอ
ตามมาแน่นอนต้องรอติดตามเร็วๆนี้ นะฮะมีแผนๆไว้ไหมว่าจะทำประมาณไหน
ครับ
อันนี้ยังไม่แน่ใจเลยครับอันนี้เดี๋ยวต้องขึ้นกับทางผู้ใหญ่ครับ
ยังครับยังเลย ต้องรอติดตามครับ
ครับ
ต้องรอติดตามนะฮะอดใจรอสักนิดนึงสำหรับแฟนคลับแฟนเพลงของสามหนุ่มของเรานะฮะ
ครับผม
ทีนี้ถามถึงช่องทางการดาวน์โหลดบ้าง
ครับผมก็สามารถดาวน์โหลดเพลงของพวกเราได้ครับทั้งแปดเพลงแล้วก็เพลงเพื่อดาวดวงนั้นนะฮะที่
อ่า
ดอกจันหนึ่งสองสามห้าศูนย์ศูนย์เก้าครับหรือว่าทาง iTunes ครับผม
ครับผมแล้วช่องทางในการติด
แล้วก็มีอัลบั้ม The Star เก้านะครับที่วางแผนแล้วทั่วประเทศเลยครับผม
อ่า ครับผมรักใครชอบใครอย่าลืมอุดหนุนของแท้ด้วย
มี ดีวี ดี คาราโอเกะเลยครับวันนี้สดๆร้อนๆเลยครับ
ครับผม
ก็ใครที่อยากร้องเพลงพวกเราแบบว่าร้องไว้เล่นๆแบบเพลินก็
ซื้อได้
ซื้อได้วันนี้เลยนะครับ
ครับผม
ตามแผนแล้วครับผม
ใช่แล้ว
วางแผงทุกแผงเทปแน่นอนนอกจากนี้อ่าสามารถที่จะซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นก็มีขายเหมือนกัน
ครับ ใช่ใช่สำหรับใครที่อยากติดตามการเคลื่อนไหวของพวกเราก็ติดตามได้ที่
ใช่ครับ
เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอ็กแซกต์มิวสิก หรือ ยูทูบ ดอท คอม สแลช เอ็กแซกต์แชนแนล ครับ
ครับ
ครับผมเอาละนะฮะวันนี้โฟนอินพูดคุยกับเราทั้งทีอยากจะฟังสดๆบ้าง
ได้ครับ
ได้เลยใช่ไหมฮะ
เริ่มพี่บูลก่อนแล้วกันครับ
ครับผมพี่บูลนะครับ
ครับผมเชิญเลยฮะ
ขอบคุณที่เธอเข้ามาเปลี่ยนแปลงภาพเดิมๆที่มันดูดีกว่าเดิมขึ้นมา แค่เธอกุมมือแค่ สบในตาที่เคยมืดมนก็กลับสดใส ขอบคุณที่เธอช่วยแต่งเติมความหมายดีๆให้รู้ว่าฉันมีค่าเท่าไหร่ ที่คำว่ารักที่บอกเธอไป อาจไม่เท่าที่รู้สึกวันนี้แต่ฉันก็จะบอก
เย้
ครับของคริสนะครับ
ครับผม
ไม่ว่าเธอจะรักหรือเปล่าขอรักไม่เปลี่ยนแค่ที่แค่เธอไปกันเนียนก็สุขใจ ไม่หวังให้เธอรักฉันต่อแค่ขอรักเธอไป เป็นอะไรก็ได้เพียงแต่มีเธอใกล้ๆกันอย่างนี้หัวใจไม่มีเงื่อนไขเลย แต่จบไปแล้วนะครับเพัลงของคริ
คร บ
ครับผม
สนะครับผมและเพลงของดิวนะครับชื่อเพลงว่าเหนื่อยฝนนะครับลองฟังดูครับ
ครับผม
เอาเลย
ให้ฉันรักเธอไปได้ไหม ให้บอกรักเธออีกได้ไหม เธอรักไม่สิ้นสุด ฉันจะหยุด ต่อเมื่อวันนั้นตัวฉันไม่หายใจ ที่ เหตุผล ที่สองเราต่างกันไกล คือแพ้หนึ่งของจิตใจ ที่อย่างไรก็รัก เธอ
เย้ นะฮะเพราะกันทั้งสามคนกันเลยทีเดียวนะฮะถ้าอยากฟังเพลงเต็มๆก็เข้าไปฟังได้ที่
ขอบคุณครับครับ
YouTube เลยนะฮะหรือว่าอยากจะดาวน์โหลดก็อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมฮะดอกจันหนึ่งสองสามห้าศูนย์ศูนย์เก้าโหลดได้ทุกเพลงของทุกคนกันเลยทีเดียวนะฮะวันนี้สุดท้ายแล้วให้ทั้งสามหนุ่มฝากผลงานเพลงให้กับชาว
ใช่แล้วครับ
Happy เอฟ เอ็ม นครปฐมเลยครับ
ครับก็อยากจะฝากชาว Happy เอฟ เอ็ม ทุกคนนะครับให้ขอเพลงของพวกเราเข้ามากันเยอะๆนะครับได้ขึ้นชาร์ตครับใช่
ให้ ใช่ครับ
ก็ช่วยฟังเพลงของพวกเราด้วยนะครับเพราะพวกเราก็ได้ทำอย่างเต็มที่แล้วก็หวังว่าฟังแล้วก็จะมีความสุขกันนะครับ
อ่าก็
ครับผม
ติดตามผลงานของพวกเราต่อๆไปนะครับรักกันน้อยๆแต่รักกันนานๆนะจ๊ะ
ครับ ครั
ครับ
ครับ
บใช่
ผม
ผม
แล้ว
นะฮะถ้ารักกันจริงชอบกันจริงอย่าลืมโหลดของแท้แล้วก็ซื้อของแท้ด้วยก็แล้วกันนะฮะ
ใช่ครับอย่าไปฟอร์แชร์นะครับ
ครับผมวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยสำหรับสามหนุ่มที่มาพูดคุยกับเราในรายการนะครับผม
ครับขอบคุณชาวนครปฐมด้วย
ครับผม
นครปฐมด้วย
อยู่ใกล้ๆมหาลัยผมเลย
<laughs>
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมถ้ามีโอกาสยังไงก็คงจะได้พูดคุยกันที่สถานีนะฮะ
ครับผม
ครับขอบคุณมากนะครับ
ครับผมวันนี้ขอบคุณมากเลย
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ก็ผ่าน